แต่ว่า แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันเข้ามาแบบ ในเรื่องของแบบการแก้สถานการณ์ต่างๆแก้ไขสถานการณ์หรือลมหรือผมอะไรก็ตามนะพี่ฟ้าก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วเนาะแล้ววันนี้ก็มาในลุคที่แบบภูมิใจว่าเราเลือกเองแหละ นะคะ ไปแล้วนะทุกคนฝากไปกดไลค์รูปที่เพิ่งลงด้วยนะคะใน IG กับ Facebook นะ ฝากไปกดไลค์ด้วย ก่อนไปเราเดินโชว์หวานๆดีกว่าเพราะว่าทำไม กล้องไม่รับ แต่ ขอเช็คก่อน เราก็เดินเองเลยสิ จะไปคิดมาก จะคิดมากทำไม หวานหวาน เช็ค อุปกรณ์แป๊บ ก่อนจะไป ในวันนี้ เป็นไง เอาอะไรมาไม่ได้ อะ มันคือท่าที่อยากจะทำแบบอย่างนี้ไง Thailand ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย